เวรกรรมวิดีโอที่อัดเมื่อกี้หายหมดเลย <laughs> เลยนะหม่าม่าถ่ายวิดีโอหนูเมื่อกี้ สี่นาทีกว่าหม่าม่าลบทิ้งหมดเลย วันนี้อากาศดีนะ วันนี้พาออกมากินข้าวนอกบ้าน ออกมากินข้าวนอกบ้านค่ะ ไม่ใช่นอกบ้านไหนไปร้านอาหารนะเปล่า กินหน้าบ้าน กินข้าวหน้าบ้านเฉยๆ ไปเร็วเดินดีๆ อิจินี่ อิจินี่ เร็ว อิจินี่ เร็ว เราตามมาม่ามาเร็ว เคี้ยวกัน ยำยำแล้วลูก เร็วมาแล้ว คนดี เดินเหมือนคนเมาเล็กน้อย เดินเหมือนเพนกวินอะ เดี๋ยววันเสาร์นี้จะพา พรุ่งนี้สิ พรุ่งนี้วันเสาร์แล้ว พรุ่งนี้จะพาไปสวนสัตว์ พาไปดูจีราฟ พาไปดูฮิปโป เพื่อนมาม่าเอง แล้วก็พาไปดูเพนกวิน ไม่รู้จะมีไอ้นี่หรือเปล่า อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้ dolphin เขาเรียกว่าอะไรวะ อ๋อ ปลาโลมา จะดูซิมีปลาโลมาไหม เรน่าจัง จักรยานมาแล้วลูก <laughs> ไม่อมข้าวนะ คนดี อ้วน อ้วน ปกติกลางคืนก็ ถ้ากินข้าวกับแฟนเสร็จแล้ว กับป๊าป๊ากินข้าวแล้วก็จะพากันมาเดินเล่นกลางคืน แต่กลางคืนมันมืดไงมองไม่ค่อยเห็นหรอกแต่เลยนะก็เดินนะ อย่าง อย่างเงี้ย ถ้าอากาศดีๆอย่างเงี้ย ก็จะพาออกมาเดินเล่น เขามองเห็นเขาช่างสังเกต เขาชอบ เขาชอบรถ เขาชอบจักรยาน เขาชอบรถไฟ ใช่ไหมคะ เอ๊ะ จักรยานมาแล้ว เอ๊ะ จักรยานมาแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย จักรยาน อากาศที่บ้านดีนะ กำลังดี อะไร เดินมาเกาะเขาทำไมเนี่ย <laughs> เอ๊ะ เมื่อยเหรอ กินน้ำไหม เอาน้ำไหมคะ น้ำ น้ำ โอเค ไม่ต้องอมนะที่อยู่ในปากเนี่ย เคี้ยวเข้าไปด้วย ยุคุริอะ เดินช้าๆ ลูกเดินช้าๆ แล้วเดินตามมาทำไมหรอ เดินมาเกาะอีกแล้ว ฮะ ไม่เอา ไม่ต้องหยิบ ไม่ได้ เออ ก้อนหิน อืม <laughs> มาเถอะค่ะ โอ้เลยนะรถมารถ คนญี่ปุ่นเขาชอบใช้รถไอ้ mini car นะ ไอ้รถคันเล็กๆอ่ะ ไม่เหมือนบ้านเราต้องใหญ่ไว้ก่อน รถใหญ่ฉันมีตังค์ใช่ป่ะ หืมอะไรนะ มันคืออะไรนะ ไปไหน หมาม้าอยู่นี่楽しい楽しいですかなあ、楽しいな。เลน่ายังอมข้าวอยู่ปะคะ ไหนอ้าให้มาดูสิเอ้ยอ้าปากก่อน พัก นางบอกนางเหนื่อย เหนื่อยอะคะ เคี้ยวข้าวด้วยนะคะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยค่ะ มีแค่มันฝรั่งอย่างเดียวอ๋อ คาเล มันฝรั่ง คาเล เออ ไม่เอาไม่เล่นสกปรก ไม่ รถไปแล้วบ๊ายบาย อืม ลุกขึ้นมาเลยลูกมา อึบอึบมา เออ อึบ อืม อืมแล้วก็เช็ดขาแม่ เช็ด อืม เช็ดยังขี้เดขี้เดทำยัง เออ อืม อืม เดี๋ยวค่อยมา เดี๋ยวป๊าป๊าไปป๊าพาไปป๊าป๊าพาไปขึ้นรถ อืม แต่น่าอยากขึ้นรถเนาะ มาเถอะค่ะ เดี๋ยวนี้พอเริ่มโตครบหนึ่งขวบ นางก็จะตะเบงเอาแต่ใจ จะว่าเลี้ยงง่ายก็ง่าย เลี้ยงยากก็ เลี้ยงยากเหรอ ก็ไม่ยากนะ แต่ก็ไม่ง่าย เยอะ นางเยอะมากกว่า เยอะเหมือนพ่อ ในนายเยอะเหมือนพ่อใช่ไหมคะ ใช่หรือเปล่า จะจับรถเขาเหรอ แม่จะจับเหรอ จับไม่ได้นะลูก เอ๊ะ ทัชจิไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่ใช่รถเราเนาะ ไม่ใช่รถเราเนาะ